เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆแล้วมาชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic 1.7 รถสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นปี 2004 ใช้เบนซินครับล้วนๆเกียร์ออโต้เล่มครบพร้อมใช้ รถสวยครับสีสันเงางามปลายท่อแต่ง ยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ภายในเบาะผ้าเดิมๆ สะอาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้ดีครับ พร้อมไปใช้ต่อได้เลย พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ 79,000 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ